เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER นะครับ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม Bleach Brave Soul นะ อยู่กับดันกิลด์ เอสปาด้าระยะใกล้นะครับ ซึ่งผมใช้เป็นเคมปจิลูเคียแล้วก็อิโนเอะคอย sup นะครับ ตอนแรกใช้เป็นตัวโจมตีคู่ 2 ตัวแต่ว่าหงุดหงิดมันไม่มีโล่ <laughs> เลี้ยงเลือดเต็มยากเกิน เลยก็ต้องเอาอิโนเอะมาเลี้ยงเลือดเต็มนะฮะ ก็ รอบนี้ก็เป็นคิวของเคมปจิฟ้านะครับครบรอบ 9 ปีนะบรูโน่นะครับ มายุริไม่ค่อยไหวนะสำหรับผม ลูเคียแดงประมาณนี้สำหรับตัวหลักนะครับ ตัวยืนข้างก็ลูเคียนะฮะ ลูเคียไอเซน เลนจินะครับ ที่พอจะยืนข้างได้ ตัวอื่น ยืนหลักไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวนะ ตัวที่ 3 ไม่น่าจะยืนหลักได้ไหวครับ แต่ผมจะไม่เล่นทีมเดียวนะ ถ้าผมเล่นทีมไหนจบแล้วผมจะพยายามต่อทีมอื่นมาเลย โดยที่ผมจะเล่นเป็นเคมปจิบรูโน่นะฮะ มายุริ ลูเคียสองตัวนี้ก็จะเล่นด้วย ถ้ายันเหลือนะครับ แต่ถ้ายันไม่เหลือเดี๋ยวเอาไว้วันหลังยันเหลือเดี๋ยวมาใหม่นะครับ ใช้เป็นทีมประมาณนี้ ส่วนผมจะใช้ทีม เคมปจิ ลูเคีย แล้วก็ อิโนอุเอะ mage คอย sup ผมอยากได้โล่กับ boost นะครับ เราจะใช้เป็นทีมยืนข้าง 2 ตัวก็ได้ หรือว่าจะยืนข้าง 1 ตัวแล้วก็ ตัว boost 1 ตัวก็ได้นะฮะหรือจะเป็นตัว sup ก็ได้ ตัว sup ของสีฟ้า ตัว sup สีฟ้าอากรครับ อากรฟ้า แล้วก็ชินจิฟ้านะ เป็นตัว sup ของสีฟ้า แต่มันก็ไม่ได้โล่อะดิ ถ้าเป็นคนเล่นแบบหงุดหงิดอะเคปจิเล่นแบบเลือดเต็มยากด้วยนะ เอาลูเคียไป เอ้ย เอาอิโนเอะไปคอย boost ให้ดีละ boost sup ในคราวเดียวกันนะฮะ มา เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย เคมปจิผมมีแค่1/5เท่านั้น 1/5เท่านั้น แล้วก็ใส่ของประมาณนี้ ของยังไม่ได้ทำเป็นดาวแดงตั้ง 2 ชิ้นนะฮะ ไม่มีอุปกรณ์นะฮะ ลูเคียใส่แบบนี้ของผม แล้วก็อิโนเอะใส่ประมาณนี้ของผม ใส่ไอ้เจ้า อิจิโกะแดงมาด้วยนะฮะ ไว้คอย sup ทีม ก็ไปกันเลย เนื้อเรื่อง อ๋อ โอเค บอเป็นบ่ออ่อนแรงซะด้วย ฮึบ ฮึบ ปล่อยฮึบเนี่ยฮะ พอมีลูเคียมาเรากดท่า3ชาร์จได้แบบสบายใจขึ้นมาหน่อยนะฮะ เราจะมองจังหวะด้วยนะ ถ้าเรามีโล่อยู่นะฮะ แต่ถ้าเราไม่มีโล่อย่าไปหาชาร์จเล่นนะ นี่เนี่ยเอ้ย ใครมันล่อสายตาเราไปได้ คลิปเป็นชอบกระจายครับ เพราะฉะนั้นพยายามรวบคลิปให้ดี ชาร์จ โหย ชาร์จทั้งทีไม่โดนเลย มันอยู่มุมนี่เอง พวกต้อนไปอยู่มุมตอนไหนก็ไม่รู้ แต่ไม่เป็นไรจบเหมือนกันครับ ไอหัวประหลอด มา ฮึบ อ้าว ตาแรกเป็นอุ่นนี่หว่า ฉันมีโล่ฉันเลยกล้าชาร์จ นี่ไง หลบหลบหลบ หลบ ฮึบ แม่งอยู่ไหนวะเนี่ยมองไม่ค่อยเห็น ฮึบ มา เอาสิ เอายังไง กลัวที่ไหน6วิ6วิ กด EX แล้ว EX แล้ว โอ้โห จบครับ เรียบร้อย EX4 จบไป สำหรับทีมนี้ ต่อไปเดี๋ยวผมเอาบูโน่มาลงให้ดู คิวต่อไปบูโน่มาเลย จัดมาลูกพี่ บรูโน่ บรูโน่ผมก็ใส่ของประมาณนี้นะฮะ ก็ยังมีไอ้กระสอบทรายที่ยังไม่ได้เป็นดาวแดงนะครับ แล้วก็ใส่ซับอันเดิมมาเลย ไป บรูโน่ม่วงจากเทศกาลล่ม จัดไปลูกพี่ ตัวนี้แรงเอาเรื่องอยู่นะครับ ปัจจุบันก็ยังถือว่าแรงนะครับ เล่นได้ดีนะครับ เล่นได้ดีมากเลย แต่มันเป็นบังคับมือนะ ปล่อยออโต้จะไม่ไหวนะ มันแรงเพราะมีเกจเอฟเฟกต์แล้วก็มีทางด้านของติดสถานะนะฮะ เกจเต็มฮิว 30% ด้วยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเลือดหมดเราสามารถฮิวได้ แต่เรามีอิโนเอะที่คอยให้โล่อยู่ เพราะฉะนั้นก็สบายใจขึ้นมานิดนึง มาดิ เวฟแรกเคลียร์นานครับ เพราะว่า เกจยังไม่เต็มครับ ผมว่ามันก็ปกตินะ เพราะว่าเกจมันยังไม่เต็มอ่ะ การจะเคลียร์มันก็เลยเคลียร์นานนิดนึง ถึง มา โอ้ยหลบหน่อยหลบหน่อย ถึงเราจะมีโล่แต่ต้องคอยหลบด้วยครับ เพราะว่าบางทีการโจมตีของมันก็ติด critical นะฮะ ติด critical จากปกติที่มันจะโจมตีเราโดนแค่ทีเดียวนะ มันโจมตีเราโดนประมาณ 4-5 ทีนั่นนะ โอ้โห โล่หมดเกลี้ยงนะแบบนั้นนะ เอาดิ เอาดิ มาโดนจนได้ เอาดิ หลบก่อน หลบก่อน เอาดิ หลบก่อน หลบก่อน อย่าเพิ่งไปงัดกับมัน เอา มันเป็นอะไรวะ แข็งเหรอ อ๋อ โดนช็อต โดนช็อตของอิโนเอะ ไปไหนเนี่ย โอเค ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับบูโน่ครับ มีของดีๆ ผมว่าน่าจะจบนะ มีโอกาสจบสูงนะ สำหรับบูโน่นะ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยจะต้องฝากไว้เท่านี้แหละครับ เพราะว่ายันผมหมดแล้ว อีกหนึ่ง เล่นไปก็เท่านั้นนะ ไม่ผ่านแน่นอน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกัน ผมก็น่าจะรอ4 ทุ่มของคืนนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะเอาอีก2ตัวมารีวิวให้ดู นั่นก็คือมายุริ แล้วก็ ลูเคียแดงนะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน เรายมทูตทั้งหลาย สวัสดีครับ